โอ้โหป้าดตัว ถุงใจก็ได้หลายตามถุงตัวนี้ โอ้โหปลาดุกก็ได้พี่น้อง ปลาดุกก็ได้โอ้ปลาตะเพียนนะ สวัสดีครับเมื่อนี้เสาร์วันที่เก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่บนสะพานห้วยวังยาวครับพี่น้องนี่คือห้วยวังยาว น้ำไหลมาบักหลายเลยครับเมื่อคืนฝนตกจังหนักครับ วันนี้น้ำไหลมาถึงบึงกุยสะดืออีสานแล้วครับไหลมาจากทางอำเภอกุดรังอำเภอบรบือครับ เขตบันไผ่กับสิมาน้ำกันนะครับนี่ เขาเจ้ากำลังหาปลาครับนี่ ยกสะดุ้งครับมาเบิ่งน้ำกันสิได้บ่ มากันโอ้นั่นนี่ครับปลาโดดแล้วครับโอ้โดดโอ้ตัวนึงว่ะ โอ้หมานนี่ครับนะหมานครับหมานได้หลายอยู่ครับนะ โอ้โห บ่ลอยได้ครับนะเพิ่นได้รอบนี้ เออ น้ำมาปลากับมาน้ำน้ำครับพี่น้องนะ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งครับ ฝั่งทั้งหลังผมนี่กะ นี่คือบึงกุยสะดืออีสานครับนี่บึงกุยสะดืออีสาน นี่มวลน้ำมหาศาลครับมาแล้วว่าล่ะ ไหลเป็นตะยานแค่ยังนะ พูนะโอ้เขาเจ้ายกสะดุ้งฝั่งนี้ก็หลายครับ ได้หลายคือกัน ปลาหลายได้ครับเนี่ย มาเด้อ ผู้ใดอยากมาหาปูหาปลาครับ พูละ หมานนะครับมื่อนี้ได้ปลาหลายครับพี่น้อง พูนะโอ้โห เดี๋ยวยางไปเบิ้งใกล้ๆครับ ยางไปเบิ้งของ ผู้คนแรกกันพูนะ ไปเบิ้งน้ำกันครับ เอาขอเวลายางจะเข้าเด้อ อือหือนี่น้ำหล่นลงสาเขาเจ้าครับพูนะ โอ้พูละ หล่นลงสาแล้วครับ เอามุงเขียวกันไว้กับบุยุนะครับเนี่ย ไหลลงสาแล้วน้ำมันหล่นคู่สาครับ ไปไปรุ่นเบิงป่าน้ำพระเจ้าบานนี่ พระเจ้ายกสะดุ้งฟังนี่ผู้เดียวกินแข็งๆผู้เดียว <coughs> เป็นยังไงหมานวะครับ มาได้ จักรอบแล้วเนี่ยยกจักรอบแล้วจักชม เตี้ยโอ้ โอ้ย้อนแสงจังหน่อยเดี๋ยวบ่เห็นพี่น้องไง เดี๋ยวทำมาลุ้นน้ำกันครับ ย่างหาหม่องกัน เอาลุ้นน้ำกันครับบาดนี้ ได้บ่โอ้ยก่อนหน้านี่ไทยอยู่เทิงสะพานก็ได้หลายอยู่เนาะ <laughs> มันติดหญ้าไอ้ติดอัน งาไม้บ่ โอ้ ก็ ใส่กางเกงขายาวลุยน้ำไปเบิ่งน้ำเพิ่นกัน เอาย่อมเปียกครับ ย่างไปเบิ่งกัน แล้วเขาเจ้าได้หลายปานใดแล้ว อึบอึบอืมอืม เป็นไงครับ
มันก็ไม่ได้
โอ้นี่สามตัวตัวนี้ว่าหันนี่บ่
ลงมัน
อันสุดท้ายเนาะเอามาเบิ่งกันนี่บาดนี้มาลุ้นกันครับ
ทางใต้ บ่ทันปลามันน้ำมันแห้ง
ข้างล่างเนี่ยนะนั่นมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ความนี้
โอ้ปลายังแน่น่ะนะ ปลาข้าวซอยบ่
ปลาข้าว
เว้ยปลาข้าวว่าสั่น
ตัวคนเป็นไง
ปลาขาว
ขาว
เออ
ปลาข้าวขาว
พวกอะไร นั่น อืม ตัวไหน
คุณยายคุณยายเหือมาอีก
ปลาขาวอีไทยตัวนี้ตัวใหญ่ๆก็มูนี่ ปลาขาวอีไทยครับปลาแม่นบ่ใหญ่
บ่แม่นปลาขาวอีไทย
ปลายังน่ะ
มันปลาปลาปลาสมัยใหม่มันปลาหยังบ่ซื้อมัน
เอาปลาสมัยใหม่มุบ่ทันได้ตั้งชื่อบ่ <laughs> สั่งว่าแท้
เป็นปลาสมัยใหม่ ขายปลาทู ยายมันเข้าไปนี่
มันกลายพันธุ์เหมือนผสมพันธุ์พาเราตัวนี้ ประมาณนี้เนาะยาย โอ้มันอยู่เด้นี่ มาเบิ่งในถุงเก็บปลาบาดนี้ เอ้ย คักแน่พี่น้องเอ้ยไว้ไว้ไว้
เดี๋ยวได้จ้าเด้อ
ปาดเอาเอาบาดนี้ลุ้นน้ำกันครับ
เด้อเด้อเด้อ
อืมบาทละสองสามโตกะ
ได้แล้ว
เมดแรงกันสิว่าสิบยี่สิบโลมาดิ
เอาได้อยู่จ้ะโอ้ออกมาแล้ว
ได้ยืนไว้เอาเอาเอา เอาเดี๋ยวติจับซอยครับ
จ้าจ้า
ยี่สิบโลได้ยันบ่
โอ้มันพวกคนใดได้อีหลี
เตี้ยเจ้าได้หลายปานใดเต็มที่
ได้หลายคนนั้นจากบ้านเลยเยอะโดนที่แท้กะ
จักโล
หกโลเขากับเมื่อบ้านแล้ว
หาหกโล
หาพ่อได้กิน
เอาพ่อหาหกโลเด้ บ่โดนปานใดโดนปานใดหกหาหกโลเนี่ย
เครื่องมือเครื่องมือเครื่องมือ
สองชั่วโมงได้บ่ ฮะ
อยู่กับเครื่องมือนี่ละ
เครื่องมือเนี่ยหาหกโล
แต่ว่าถ้ามันปลาหลายแบบนี้อาจจะได้ไหม
โอ
ว่ามันนี่ปลามันหลาย
้ โอ้มันลงได้แค่นี้เห็นบ่นี่
มันลงมาได้อีกแล้วพอหน่ามันแห้งมันดึงบ่ขึ้น
โอ้ครับเอาซ้ำนี่กะโอ้ยเหลือเฟือแล้วเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เบิ่งไม่จักรอบกันนะนี่ พูดนะ โอ้ปลานิ่นใหญ่ก็ได้ฮะเนี่ย
แม่นปลานางกับนี่
โอ้นั่น
ปลานางมีตัวนึง
โอ้ปลานั่งปลาเนื้ออ่อนครับ
เออปลาเนื้ออ่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว จะฝากเอาไปนี่กันเบิ่งเบิ่งรุ่นรุ่นน้ำกันเจ้ากัน
บ่ทันเขาดอกเขาโดดแห้ง
เอา
มันโดดแห้งมันบ่ค่อยทันเขาปลา
นี่ พูดนะ
อืมมันโดดแห้ง
อือหือ
เขายกตามันหนักมันยกบ่ทันปลา
อืม โอ้ปลามันโดดแห้งดิมันตื่นน้ำปลาปลาเนื้ออ่อนเดี๋ยวเดี๋ยวขอจับเบิ้งจะบาทเดี๋ยวเด้อ โอ้ยปลาเนื้ออ่อนครับนี่ บ้านเท่าเอิ้นปลายัง
เอิ้นปลานางแต่เนี่ยมันบ่
ปลานั่งบ่
นางปลานาง
นี่ครับปลาเนื้ออ่อน
อืมเอิ้นปลาเนื้ออ่อน
เขาเจ้าขายกันโลจะบาทเหรอปลาจังสิโอ้
เมื่อเราเด้อบัดนี้ว่าค่อยได้ขายมื้อนี้บ่ค่อยขายมื้อนี้พวกนี้หากินครับเฮ็ดปลาแดกไปสั่นแหม
ฮะ เตี้ยไว้กินบ่ อ๋อนี่ก็ปลานิ่นใหญ่ครับ
ยายเพิ่นเฮ็ดปลาแดก
อุ้ยมันเติบอยู่เด้เนี่ย
จ้าหนูแค่เดียวอยู่หันนี่นึงนะ
โอ้ถึงชั่วโมงบ่
บ่มันสิลงได้ว่าหันนี่
ไหว โอ้ที่ว่าเนี่ยหัวตะลงอะนะ
จ้ามันแม่นหาหม่องลงมันได้มันน้ำมันแห้ง
บ่ถึงครึ่งชั่วโมงบ่
บ่บ่บ่
ป้าดบ่ถึงครึ่งชั่วโมง ได้เกือบโลแล้วตอนนี้เนาะ
ว่าสิบเทื่อไปมันหอดต้อง
โอ้ มันน่ะแปดโลดินะ
มันดึงได้อยู่โอ้ยบ่ยากดอกมันดึงบ่ทันปลาน้ำมันแห้งมันดึงบ่ทันปลาดอกถึงว่า
หก หกเจ็ดขีดได้อยู่เนาะ อืมอ่ะติดแล้ว อุ้ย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 
ต้องคอยระวัง
โอ้ย เอาโอเคพวกนะเบิกไปยังน้ำเป็นตะย่านให้ รถผมจอดอยู่เทิงสะพานหมดละ เอาเดี๋ยวผมจะไปเบิ้งฟังผลกันเด้อ เอาไปเบิ้งฟังผลก่อนครับบัดนี้ มาบ่ถึงชั่วโมงก็ได้หลายแล้ว ยกไปท่านถึงสิบรอบเป็นบ่ เนี่ยยกไปท่านถึงสิบรอบได้บักหลาย โอ้ย คักแน่ครับลุยน้ำไป เออเว้ยทางผมลุยมา น้ำล้น พวนนะอันนี้ทุ่งเขาหน้าเขาเลยครับเนี่ยจมแล้วโอ้ แต่นาย ไปไปเบิ้งต่อครับ ไปเบิ้งใต้สะพานบ้านนี่ พวนนะน้ำไหลล่วไหลล่วงครับ ไปเบิ้งใต้สะพานกัน เลียนเอากัน สิบทัน เป็นได้หมานมั้ครับ
ว้าวว่ามันเลี่ยดีครับ
เดี๋ยว โอ้ไปเบิ้งรุ่นป่าน้ำยายกัน ยายไปไหนยาย
นี่มันติดไฟได้เลยนี่
เอา เจอสวาพักตบย้อน ไหลสวนมาบ่ได้ ลงจ้อย <laughs> เป็นไงครับหมานบ่
พอได้อยู่จ้า
เอามา เอา มาลุ่นน้ำพอใหญ่แล้วบาดนี่ นี่อยู่ใต้สะพานครับสะพานวังยาวนี่ ตรงนี้สะพานวังยาว แถวย่ายนั่นกับสวะกำลังย้อนไปหาสะพานครับ ได้ต้องยกสะดุ้งขึ้นไปก่อน เอามาลุ้นกันครับบาทนี่ ยกแล้วยกแล้วสะดุ้งใหญ่ยกแล้ว อืออือฮึ ตัวน่ะ ปลาบอลอยู่ในสะดุ้งเหมือนโหลดยงยงอยู่ครับ มาเบิ่งกันป้าดโถ
เห็นบ่เปิดแต่มันผ่านมันเขาตัวนั้นเห็นว่านั่น
เออมันมานะบัดนี้
เออสามสี่โตตัวนี้ โอ้คักขนาด
เห็นบ่ วันนี้เออเอาโลกนั่นแล้วก็เขาอีก
เออ
อยู่แล้วนั่น
เอาบาดนี้
มามาด่านออก
สวะย้อนไปแล้วย้ายแล้วลงแล้วสะดุ้ง ลุ่นน้ำยายจักรอบกัน <laughs> มาเด้อมาหาปลาพี่น้องเลยมวนมวนครับมวน ได้ปลาแล้วมันมวน อยู่เครื่องมือได้หกเจ็ดโลขนาดประมาณนี้เนี่ย วางลงมาถึง สิบรอบ ได้หกเจ็ดขีดแล้ว อยู่มัดมือได้สิบยี่สิบโลก็ได้เนาะเอาเอา <laughs> กาสิดันขึ้นไปเลยว่าไง
แม่น
อืม เอาไงละมา ดันสวะ
บอกเขาเจ้าเนี่ย
ให้มันไหลไปตามน้ำครับ
ปลาใหญ่กูก้างหลายปานนี้เอาดอกรุ่นนี้
<laughs> เอาอวนมาจมเนาะ คือสิมีปลาอยู่ด้วยเนาะ เอา
ดันไปหน้าเลย
เอา ระวังเรือขวางน้ำเด้อไงเด้อ <laughs> เอ๊ะ
พระเจ้าระดับ
ฝีมือนะ ระดับฝีมือเจ้า
ฝีมือ
เจ้าทินเจ้าทินนั่นนะ
เจ้าทิน
อ่าเจ้าทินเจ้าทินเอ่อบึงกุย เออ
ดันมันออกไปกลางน้ำมันสิไปใช้เสียวัน
เจ้าของบึงกุย
เรียบร้อย เจอพ่อใหญ่เจ้าทินนะ ลากสวะออกไปกลางลำน้ำเอา มาลุ้นกันครับบาทนี่ บึ๊บนั่นตัวสองตัวก็โอเคอยู่นั่นบ่ บ่เสียเที่ยวเดียวเนาะ
มันถืออันกวนตัว
ฮะตึกกวน
ถือกวน
จังไดคือวางสั้นบ้านนี่บ่
กวนอันนี้ไม่พ่ายไม่หยังดามันออกหมด
โอ้ว่าหันนี่เตไม่พายเรืออันเตของพ่อใหญ่
ก็ได้ลงบนตัดออกจากนี่เด้หมองคาเรียนี่เด้
อืม
กวนบักแม่
โอ้ ปลาสลิดกับตัวงามเนาะ
สลิดหน่อย
ลงโดนไปไหนนี่ครับ
เพิ่งลงจ้าเพราะว่าตัดเถอะ
อืมลงจากรอบเลย อันนี้ยกจากรอบประมาณ
มันเฮายกกับปกติเฮายกจากปกติก็นับหนึ่งถึงหางก็ยกคนแล้ว
อืมหมายถึงว่านี่ยกจากเทือแล้วนี่ อันที่ได้อะครับ
สิบกว่าเที่ยแล้ว
โอ้สิบกว่าเทือ
ที่มันหันที่เหือมาเฮาก็บ่ลงเลย
เอาใหญ่มันไหมแล้วบ่ ย้อนมาอีกคือเก่า
กลางลำแล้วกลาง
ดันไปเอ็นหาอัน น้ำใหญ่ๆมันก็คือว่าเนาะ มันก็ดัน
แม่ไอ้เจ้าไม้ข้ามยื่นแม่เสียบมันไปเลยเลยเนาะ
เออ เอาใหญ่เอา ลากออกไปใหญ่ มันดิสู่เจ้าทินเองได้เนาะใหญ่เนาะ เอาไหม มาผมจะจับหัวเหี้ยไปถ่า อันนี้ผูกไว้อยู่ดอกเนาะเหี้ยลำนี่ เอา ผูกขึ้นเหี้ยลำเขียวนะครับ จับหัวเหี้ย โอ้ตีพอจับหัวใหญ่เอาโอเคว่าติจับหัวเหี้ยสีฟ้าไว้พ่อใหญ่เราว่าบ่ต้องจับก็ได้ เราจัดการเองว่าท่านเอา เนี่ยวนมาหาหมองเก่าอีกแล้ว <laughs> แต่นาย เอาไปไปน้ำเฮียเลยลากไปน้ำเฮียรถไง ดึงไปน้ำเฮียรถ มันไปน้ำ ดึงมันไปน้ำรถไปบ่ หมุนติ้วๆเนี่ย โอ้ บ่ไปบ่มาเลยสวะก่อนนี่ก่อนใหญ่ครับ หมุนย้อนเข้ามาที่สะพานห้วยวังเย้านี่ครับ
ก่อนแย่ก็นี่
เต้
ปล่อยลงไปมันย่างมา
โอ้ไปแล้วก้อนหนึ่งใหญ่ก็นี่เด้
ก่อนแย่ก็นี่
อืม
มันผลลงไปอยู่
อืม
ตอนนี้น้ำอ้วนแห้งโหด
อืม โอ้ นักหาปลามือสะดุ้งมาหลายแล้วนี่เนี่ย อึ๊บอึ๊บอึ๊บ โอ้ยตะมวนเนาะ ผมก็มีสะดุ้งอยู่เลยว่าท่านว่าท่านเทศเถื่อ
อยู่มุยกสะดุ้งแต่ว่าน้ำท่วมเขาว่ามวนปาน
โอ้ย นี่แหละจักจะได้กินเขาว่าดอกเนาะตานายให้ เออ เสื้อเอาโอ้ย เว้นกรรมแล้วซื้อเขากินนะ มีหน้าถึงน้ำท่วมมันก็ต้องจำใจนะยายนะ ใส่เบิ่งยังไงดิ ขอเบิ่งได้ด้วยครับ โอ้ โอ้โหเบิ่งพี่น้อง หัวหน้า ป้าด เพื่อนนะ หลายคักหลายแน่ครับ เอา ตั้งจังไดเนาะครับนี่ โอ้ยเนาะ เอาไปเบิ่งทางบนบัดนี้ยกแล้วยกแล้ว ยกแล้วยกแล้วยกแล้วพวกนะ โอ้ ปากยังไงตัวเนี่ย คือคืออยู่ครับคืออยู่ เออเนาะ พ่อค้าแม่ค้าบ่หัวดีเอาตั้งร้านค้าไว้นี่เนาะ แจ๋วเลย
ไหมเอามาไหม เอามาเอามา
เป็นได้ยัย
ฮะ
มันบ่
โอ๊ย ทำพิธีบ่แล้วจักเทื่อ
จังได๋ว่าซั่น <laughs> โอ้ตรงนี้ของหม่องเจ้าอยู่นี่มันน้ำนิ่งตัวนี่
แมน
ขอเบิ่งได้เด้อ
เอาเลย ตามสบาย
โอ้เด้อ พวน
ตากก็มา อืม
หัวกะมาคือกัน
แมน
เฮ้ยเพิ่นน่ะหัวกะมาพี่น้อง โอ้ย เบิ่งเปิดเบิ่งจักบาทกัน ขอเบิ่งคักๆเนี่ย ขายบ่ครับเนี่ย
ฮะ
ขายบ่
โอ้ยขายจังไหนมีผู้ถือกับขาย
มีคนซื้อก็ขายติ เตี้ย โอ้ย
สบายทำได้
พี่น้องเอ้ยผู้ใดอยากได้ปลาสดๆจากบึงกุยก็มาเด้อ สะพานสะพานวังยาวบ่เนี่ย
โอ้จะพันบัญญัง
อันนี้เอิ้นบางบ้านย่างบ่
แมน
อ้าวตายเอิ้นผิดสะพานบ้านย่างครับ สะพานบ้านย่าง สุดคลองเลยเนาะเอ้ยสุดห่วยเนาะ
แมน
สุดห่วยที่ที่ไหลลงบึงกุยอันอันนี้เจ้าเจ้าเบิ่งเอาเองเลยเด้อเนี่ยขออนุญาตนี่
จ้าจ้า
อ่ะโอ้
แล้วก็ผัวเจ้านั่นแหละ
ไปแล้วไปแล้วดิ เอ้ย
ไปอยู่เต้บัดนี้
น้ำมันก็ขึ้นมาเรื่อยๆเนาะเมื่อคืนฝนตกยังคัก เขาว่าเส้นท่าพระโคสุมนี่ล่นไปสามจุดเด้ เอาขอเบิ่งหน่อยได้ครับเนี่ย โอ้ โอ้โหป้าด ถุงใจก็ได้หลายตามถุงตัวเนี่ย โอ้โหปลาดุกก็ได้พี่น้อง ปลาดุกก็ได้โอ้ปลาตะเพียนนะ เด้อ ดึงมาทั้งเครื่องจอดเนาะ อือหือขายป่ะครับเนี่ย ขายโลจักบาท
ขายโลละ มันเป็นปลารวมแล้ว
โอ้ปลาร่วมดิปลาร่วมโลจักบาท ปลาเดี๋ยวลายเลย
โลละห้าสิบบาท
ปลานางก็มี
เอาหาสีปะยังโลละร้อย
อืม ว่า เอาตาสั่งมานำบ่ เกี่ยว้ายคือบ่ตาสั่งติดรถมานำสิได้ขาย ว่าที่ซื้อนี่ไหม <laughs> ซื้อไปฝากผู้เฒ่าโอ้เจ้าหมันอีหลีครับเนี่ยอ้ายแล้วหมันอีหลีแน่นอนอีหลี นี่แหละครับ ถือวิกฤตเป็นโอกาสเลยพี่น้องนี่บึงกุยสะดืออีสานครับ สะพานวังย่างดิ อ๋อสะพานบ้านย่างสินชัย
ไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยว นะ
เป็นสะพานสะพานวังวังเล่าเนี่ยหวยวังเล่าเนี่ย
อันนี้ ห้วยวังเล่า
เออ
ห้วยวังเล่ามันบ่เนี่ยข้างบนนะ
แมน
กับห้วยวังเล่าคือกันบ่ข้างล่างกับห้วยวังเล่ามันบ่
แมนเป็นหวยวังเล่าครับ
บ้านนกหัว ห้วยวังเล่า ห้วยวังเล่าลงมาบึงกุยเนาะ เราจากบึงกุยไปลงซี่กับห้วยวังเล่าอีก
แมน
ขันหนึ่งอันพ้นห้วยวังเล่าเด้ เพื่อเจ้าเรียกจังได
มันเป็นคนละช่วงอันนี้มันเป็นป่าก่อนไหม
มันเป็นช่วงเด้ อืม
อันนั้นมันเป็นไผ่ไหม
เออนี่ทางเขาเนาะ นี่ทางเขาน้ำไหลจากห้วยมาเขาบึงกุยครับนี่ตรงนี้ปากทางเขา อยู่สะพานตรงนี้ละ ยังงงๆยังถามกันอยู่ว่า เป็นห้วยเอียงที่ไหลมากครับ แต่ที่แน่สะพานนี่มันขึ้นไปสะพานวังยาวเนาะ ผมอ่านเบิ่งวังยาววังย่างจำบ่ได้บ่แน่ใจ เอาอืม วังยาวเนาะเออสะพานวังยาว เออโอเคครับ มาเด้อผู้ใดอยากได้ปลา ปลาร่วมรถจักรวาดก็ปลาร่วม เตี้ย เอาไปก่อนเตี้ย เออ เอา มาเบิ่งกันเด้อครับ ถ้าผู้ใดอยากได้ปลา โอเคครับ บึงกุยสะดืออีสานอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับ